หันไว้บ่
ตื่นเต้นแรง สั่น บ่เคยประกวด บ่เคยขึ้นเวทีจักเทื่อ ตื่นเต้น เพิงข้อยหนุ่มน้อยก็มักข้อยอยู่บ่
หนุ่มน้อยก็มัก ฮักพร้อม น้อยก็มีหัวเนาะ
หัวใจ
หัวนม สบายดี pherng akoy สบายดีทุกคนเนาะวันนี้เฮาสิพานางตาไปออดิชั่นเสียงเชิงเพิ่นเข้าประกวดห้องเพลงทีวีวิทยาลัยการเงินภาคใต้ ซึ่งมื้อนี้เฮาสิไป ถ่ายคลิปให้เบิ่งว่าบรรยากาศอยู่ในห้อง เทสเสียงหรือว่าอิหยังว่าออดิชั่นแม่นบ่วะเว้าบ่ถูกก็ขอโทษมันบ่ฮู้จัก เออมื้อนี้เฮาก็ยังอยู่ที่ห้องเรียนเนาะ บรรดาหมู่เฮาทุกคนที่กำลัง ตื่นมา แวบแวบพวมเมาเนาะเออ เชิงน้องนางตากำลังไปเนาะเฮาสิให้เบิ่งว่าห้องอัดเสียงมันเป็นแนวใด เชิงตอนนี้ อันนี้นางแม็กอื้อหือ
โอ้ย อ้าวกูจะตื่นมิ้นขี้แห่มึงได้เผิงเลย
มึงมึงบ้าบ่แม็ก
กูว่าหยอก
เออเออเอา อันนี้ แม่เหล่าแม่เหล่าอื้อหือใหญ่เหมือนกันนะเราอ่ะ
บักฮาเผิงดำด
นี่นี่เนาะอ๋อ ห้องเฮาแม่นกำลังบึกบืนเวียกเวียกบ้าน <laughs> เวียกบ้านมาเฮ็ดโยงเฮียนไผเคย
โอ้โซมแฮงอีหลี
ไปไปออดิชั่นเสียง อื้อหือหน้าเด้งจังเลยแม่สาวน้อย ตอนนี้เฮากำลังสิไปเบิ่งมันเทสเสียงว่ามันสิเป็นอะไรเนาะโสดเลยได้ยัง
ได้เรื่อยๆ
อื้อหือแม่สาวน้อย โสดเลยได้ยังโสด
ฮะ
โสดได้ยัง
ได้เรื่อยๆโนกัน
อืม ยอมเข้ากู ซึ่งตอนนี้นางตาตา นี่เนาะ พอจะไปเบิ่งเจ้าทาแน่ ทาแน่ นี่เนาะ อือหือโอ้โหโอ้ ยิ้มยิ้ม ซึ่งตอนนี้เอาหอน สโมสรที่ขึ้นไปเทสเสียงแล้วเนาะ ไว้บ่
ย้าน สั่น
ไว้อยู่ นี่เนาะคน
ตื่นเต้น
ที่เขาขึ้นไปเนาะ นี่เนาะ ไว้บ่ตา เพลงยังนี่
สั่น ยังแหละค่ะเจ้าพ่อ ถ้าฟังเสียง
เจ้าหันไว้บ่
ตื่นเต้นแรงสั่น
นี่เนาะอันนี้ก็เป็น
บ่บ่เคยแบบ
ครูสลาเนาะ ครูสลา
บ่เคยบ่เคยประกวดบ่เคยขึ้นเวทีจักเทื่อ
บ่
ตื่นเต้นน่ะ
ครูสลามาคนเดียวเนาะ
เห็นคนอื่นเราไปห้องเพลง
เฮาสิท่าเบิ่งนางตา นี่เนาะ โอ้
อาจารย์รักคนนั้นเลย เสียงเราเป็นอะไรสีแดง
สุดยอดได้เสียงเพิ่น
มีบางสิ่ง
สุดยอด ครูสลาเขิมเลย ครูสลาเลยสตาร์ห้องเพลงม่วนเด้อ
โอ้ยน่าได้สิดอย ปราบคู่ต่อสู้บ่เนี่ย
ห้องไหมห้องไหม จากนี้บ่ ยังได้มือเจ้า อยากปราบครูคอยอีก เสียงไอ้เธอได้ เป็นผู้ชายผู้หญิงเลย ชายกับหญิง เพลงนี้ ม่วน ม่วนแล้ว ได้ที่หนึ่งเลยเนี่ย ถ่ายแต่ตอนขึ้นตะบิด
เออไปแล้วข้อเบิ่งเลยเด้อ
ตอนนี้พวกเฮาสองโตกำลังแหล้วเนาะเสียงม่วนหลาย
โอ้ยโอ้ย
คือเสียงม่วนแท้สแต็กยังแต่ละมื้อ
จะเอายังให้ข่อยกิน
แฮะ
<laughs>
สงสัยเด้อจิจิจุจุ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นแล้วเนาะ
เออบ่แม่น
เฮาสิขึ้นไปเรียนต่อแล้ว
เซ็งสู้ๆ
เซ็งพอ
เพิ่งคนหนุ่มหน่อยจะมาคุยอยู่บ่
หนุ่มน้อยก็มักฮักพร้อมน้อยก็มีหัวเนาะ
หัวใจ
หัวนมเฮาขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะมื้อพรมื้ออื่นเฮาสิถ่ายให้เบิ่งใหม่หั้นนะโสดแล้วได้ยังตาซัง